ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ รองเท้าหักคู่หนึ่ง ทุกคนเราทุกคนต่างก็เป็นเภสัชกรฉันหวังว่าคุณจะรักษาคำพูดได้หากคุณรักษาหลานสาวของฉันได้ฉันจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอน ถ้าทำไม่ได้โปรดออกไปและอย่าพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ ใบหน้าของชายชราเริ่มน่าเกลียด เขาจะไม่โกรธได้อย่างไรเมื่อมีคนทำให้หลานสาวของเขาอับอายเช่นนี้ ออกไปไปให้หอมอดอ ในเวลานี้ชายห้าคนที่มีกล้ามเนื้อใหญ่และเอวกลมดันฝ่าฝูงชนและเข้าไปข้างใน ใครเจ๋งขนาดนั้นและอยากให้เราอยู่ห่างๆกันล่ะ ให้ตายเถอะห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟางไม่ใช่หรือ อยู่ห่างๆไว้จะดีกว่า ทั้งห้าคนนี้มาทำอะไรที่นี่พวกเขาไม่ใช่เภสัชกรและไม่รู้ว่าจะรักษาคนไข้อย่างไร ใครจะรู้อย่าไปยุ่งกับพวกเขา ทุกคนต่างหลีกทางให้กัน ใบหน้าของชายชราเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นชายที่แข็งแกร่งทั้งห้าปรากฏตัวขึ้น เขาย้ายแผงขายของออกไปพาหลานสาวของเขาและเตรียมพร้อมที่จะจากไป ใครก็ตามที่เคยใช้เวลาอยู่บนเกาะเหยาเซินจะรู้จักห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟาง ชายทั้งห้าคนนี้ทำสิ่งชั่วร้ายทุกประเภท พวกเขาไม่ใช่เภสัชกรเลยแต่พวกเขาเจริญรุ่งเรืองบนเกาะเมดิซินกอด เนื่องจากมีพระภิกษุจำนวนมากที่ไม่ใช่เภสัชกรบนเกาะเมดิซินกอด พระเหล่านี้จึงถูกจัดให้อาศัยอยู่ในหนานฟาง และวีรบุรุษทั้งห้าแห่งหนานฟางก็อาศัยความแข็งแกร่งของพวกเขาเพื่อควบคุมหนานฟางทั้งหมด อย่างไรก็ตามชายทั้งห้าคนนี้ขยายสถานการณ์และไม่กล้ารุกรานตระกูลโอหยาง แต่พวกเขามีส่วนช่วยในการจัดการเกาะเหยาเซินของตระกูลโอหยาง ดังนั้นแทนที่จะถูกไล่ออกจากเกาะเหยาเซิน ทั้งห้าคนนี้กลับได้รับการชื่นชม เจ้าของเกาะ คราวนี้ทั้งห้าคนยิ่งไร้ยางอายและวิ่งอาละวาดบนเกาะเหยาเซิน อย่างไรก็ตามพวกเขากล้ารังแกผู้ปลูกฝังทั่วไปบางคนที่เพิ่งมาสู่เกาะเหยาเซินเท่านั้น พวกเขาไม่กล้ารังแกชาวพื้นเมืองของเกาะเหยาเซินคนใดที่เกี่ยวข้องกับตระกูลโอหยาง ผู้เฒ่าทำไมคุณถึงจากไปหลังจากพบพวกเราแล้ว คุณไม่ดูแลหลานสาวของคุณเหรอ เราก็ทำได้เช่นกัน ในฐานะหัวหน้าของห้าฮีโร่แดนใต้เขาคว้าชายชราแล้วพูดว่า คุณไม่ใช่เภสัชกรคุณจะรักษาหลานสาวของฉันได้อย่างไร เราจะไม่ดู ชายชราส่ายหัวและพยายามหลบหนีแต่พบว่าเขาไม่สามารถหลุดพ้นจากพันธนาการของผู้นำห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟางได้ เราไม่ใช่เภสัชกรแต่เรารู้จักเภสัชกรหลายคนฉันสามารถช่วยคุณหาเภสัชกรเพื่อรักษาโรคของหลานสาวของคุณได้ หัวหน้าของห้าฮีโร่พูดด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย คุณต้องการอะไร ชายชราระงับความโกรธแล้วถาม เจ้าผู้เฒ่าคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังขออะไรแน่นอนว่าคุณต้องการให้หลานสาวของคุณมากับพี่ชายของเรา ฉันสังเกตเห็นมานานแล้วว่าหลานสาวของคุณไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ดั้งเดิม ดังนั้นอย่าแสร้งทำเป็นว่าไร้เดียงสา ห้าวีรบุรุษหัวเราะเสียงดัง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้าพี่เราไม่ชอบก็ค่อนข้างดี รองเท้าหักคู่หนึ่งคุณแกล้งทำเป็นอย่างอื่นได้อีกเหรอ ฮีโร่ทั้งห้าคนอื่นๆต่างหัวเราะลั่น ชายชราโกรธโกรธเต็มที่และดวงตาของเขากลายเป็นสีแดงเข้มมาก ฉันจะสู้กับคุณคุณสัตว์ร้ายทั้งห้า ชายชราคำรามและตบหัวหน้าของห้าวีรบุรุษด้วยฝ่ามือเดียว หัวหน้าของห้าวีรบุรุษดูตกตะลึง และทันใดนั้นก็ระเบิดพลังวิญญาณออกมาราวกับคลื่นลูกใหญ่ที่ม้วนตัว พัดพาชายชราออกไปทันที ในขณะนี้มีร่างหนึ่งลอยขึ้นไปในอากาศและจับชายชราได้โดยตรง แมวลาวคุณโอเคไหม เฉินปิงถามเบาๆหลังจากจับชายชราได้ ปรากฏว่าชายชราคือมิสเตอร์เหมียวที่ไปที่ภูเขาเทียนโม่กับเฉินปิง และหญิงสาวคนนั้นคือหลานสาวของมิสเตอร์เหมียวแมวเหมียว หลังจากที่แมวเหมียวถูกละเมิดในสนามรบของเทพเจ้าและปีศาจ คุณเหมียวก็จากไปพร้อมกับหลานสาวของเขา แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะมาถึงเกาะเหยาเซิน เฉิน คุณเฉิน เมื่อเห็นเฉินปิงนายแมวก็น้ำตาไหล เมื่อเห็นนายแมวเช่นนั้นเฉินปิงก็รู้สึกสะเทือนใจอย่างมาก มันผ่านมานานแล้วและนายแมวก็ดูเหมือนจะแก่ขึ้นมาก และแมวเหมียวเด็กผู้หญิงที่มีชีวิตชีวามากในตอนแรก ตอนนี้ดูเหมือนคนโง่ดวงตาหมองคล้ำและพึมพำกับตัวเอง บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ปากใหญ่ตบคุณ สาวน้อยมากับฉันฉันจะช่วยคุณหาหมอได้ เจ้านายของห้าฮีโร่ก้าวไปข้างหน้าและจับแขนของเหมียวเหมียวและกำลังจะพาเหมียวเหมียวออกไป แชะ แต่ทันใดนั้นก็มีมือใหญ่เข้ามา หัวหน้าของห้าฮีโร่ไม่ทันระวังและถูกตบ ถ้ากล้าแตะต้องเธออีกคุณจะต้องตาย เฉินปิงพูดด้วยสายตาเย็นชา ให้ตายเถอะคุณกล้าตีฉันเหรอ หัวหน้าของห้าวีรบุรุษดูเย็นชาดวงตาของเขาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความโกรธ หลิวรูหอยานและเนี่ยหิงอเดินตามหลังเฉินปิงและเฉินปิงพูดว่าคุณทั้งสองระวังนางสาวแม้วอย่าให้ใครเข้ามาใกล้ เฉินปิงกลัวว่าการต่อสู้จะปะทุขึ้นในไม่ช้า เนื่องจากมีผู้คนจำนวนมากจับตามองแมวเหมียวจึงมีคนใช้โอกาสนี้โจมตี สถานการณ์ปัจจุบันของแมวเหมียวเห็นได้ชัดว่าเธอเพ้อเจ้อและมีปัญหาทางจิตแม้ว่าจะมีใครมาเอาเปรียบเธอเธอก็จะไม่ต่อต้าน ตกลงหลิวรูหอยานและเนี่ยหิงอพยักหน้า แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าทำไมเฉินปิงจึงติดตามชายชราและชายหนุ่มเนื่องจากเฉินปิงพูดพวกเขาจะฟัง ผู้นำของห้าวีรบุรุษมองไปที่เฉินปิงและพบว่าเฉินปิงเป็นเพียงพระระดับที่หกในอาณาจักรความทุกข์ยากดังนั้นเขาจึงพูดด้วยความโกรธพระภิกษุระดับหกเพียงคนเดียวในอาณาจักรความทุกข์ยากกล้าที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆธุรกิจของผู้คน หลังจากพูดอย่างนั้นหัวหน้าของห้าฮีโร่ก็เคลื่อนตัวไปหาเฉินปิงด้วยฝ่ามือเขาต้องการแก้แค้นให้กับการตบที่เขาเพิ่งได้รับ ออร่าของจุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยากระเบิดอยู่ในร่างของบอสของห้าวีรบุรุษแต่เมื่อฝ่ามือมาอยู่ตรงหน้าของเฉินปิง เฉินปิงก็ยื่นมือออกมาและคว้าข้อมือของหัวหน้าของห้าวีรบุรุษโดยตรง ในขณะนี้ผู้นำของห้าฮีโร่ตกตะลึงและต้องการจะเอามือกลับแต่พบว่าเขาขยับไม่ได้เลย อา หัวหน้าของห้าวีรบุรุษกรีดร้องทันทีและนิ้วของเฉินปิงก็ออกแรงเล็กน้อยแขนของเจ้านายของห้าวีรบุรุษดูเหมือนจะหักและเขาก็เจ็บปวดแสนสาหัส เมื่อเห็นสิ่งนี้สมาชิกคนอื่นๆอีกหลายคนในห้าวีรบุรุษก็ตะโกนอย่างดุเดือดปล่อยน้องชายของฉันปล่อยเร็วๆไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่าคุณ คนเหล่านี้ยังอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยากด้วยออร่าของพวกเขาทะยานขึ้นและดวงตาของพวกเขาก็ดุร้าย เมื่อเห็นสิ่งนี้ทุกคนที่อยู่รอบตัวพวกเขาก็หนีไปพวกเขาไม่กล้าที่จะยั่วยุห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟาง เมื่อเห็นสิ่งนี้คุณแมวจึงรีบพูดกับเฉินปิงคุณเฉินขอบคุณสำหรับการแทรกแซงของคุณคุณควรไปปล่อยมันไว้ตามลำพังคุณไม่คู่ควรกับพวกเขา อัญญประกาศคู่ คุณแมวรู้ว่าเฉินปิงไม่สามารถแข่งขันกับห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟางได้ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งหมดอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยาก เฉินปิงซึ่งอยู่ที่ระดับที่หกของอาณาจักรความทุกข์ยากสามารถจัดการกับคนห้าคนที่อยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยากได้อย่างไร แม้วลาวันนี้ฉันจะจัดการเรื่องนี้เองคุณไม่ต้องกลัว หลังจากที่เฉินปิงพูดจบเขาก็ออกแรงที่มือของเขาทันทีและแขนของบอสของห้าวีรบุรุษก็หักทันที อาฆ่าเขาฆ่าเขา บอสแห่งห้าฮีโร่คำราม เมื่อคนอื่นเห็นสิ่งนี้พวกเขาก็รีบไปหา เฉินปิงด้วยกัน ปรมาจารย์ทั้งห้าที่จุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยากด้วยความแข็งแกร่งที่แม้แต่พระมหายานที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งก็ยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับพวกเขาแบบเผชิญหน้า แต่เฉินปิงไม่มีความกลัวแม้แต่น้อยออร่าบนร่างกายของเขาระเบิดทันทีและมีลมแรงรอบตัวเขา ทุกคนตกตะลึงนักบวชระดับหกในอาณาจักรความทุกข์ยากกำลังจะต่อสู้กับผู้ฝึกฝนระดับสูงสุดห้าคนในอาณาจักรความทุกข์ยาก นี่เป็นเรื่องตลกเหรอ แต่เมื่อดูพฤติกรรมของเฉินปิงแล้ว ดูเหมือนนะว่าเขาจะไม่ได้ล้อเล่นนะ เมื่อเห็นว่าทั้งสองฝ่ายจวนจะทะเลาะกัน เขาก็ตะโกนอย่างเย็นชา หยุดเถอะไปทำบนเกาะเมดิซินก็อดกันเถอะคุณไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วเหรอ ร่างหลายร่างเข้ามาอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ตกลงมาระหว่างเฉินปิงกับห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟาง พวกคุณทั้งห้าคนไม่รู้กฎเหรอ คุณกล้าที่จะระเบิดออกมาและต่อสู้ครั้งใหญ่ คุณจะทำลายถนนทั้งสายนี้เหรอ หนึ่งในพระผู้บังคับใช้กฎหมายในชุดสีเขียวพูดกับห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟางอย่างเย็นชา มัคคนายกโปรดทราบว่าเด็กคนนี้เคลื่อนไหวครั้งแรกและทำให้แขนของฉันหัก ดังนั้นเราจึงถูกบังคับให้ลงมือ หัวหน้าของห้าวีรบุรุษยกแขนของเขาที่ถูกเฉินปิงบีบแล้วพูด บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบหก การสอนที่ไร้ความสามารถ เมื่อเห็นว่าหัวหน้าของวีรบุรุษทั้งห้าได้รับบาดเจ็บจริงๆ มัคคนายกชุดเขียวก็มองไปที่เฉินปิง เหลือบมองเขาอย่างเย็นชาแล้วพูดว่า คุณใช้หมัดและเตะในละแวกบ้านและมีคนได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้มากับฉันฉันต้องทำขังคุณไว้สักสองสามวัน คุณจะขังฉันได้ถ้าคุณต้องการคุณคิดว่าคุณเป็นใคร ฉันทำร้ายแขนผู้ชายคนนั้นแต่อย่าถามว่าทำไม สัตว์ร้ายเหล่านี้อยู่บนถนนฉันตีผู้คนและขืนใจเด็กหญิงตัวน้อยนับประสาอะไรกับการบีบแขนพวกเขาแม้ว่าฉันจะฆ่าพวกเขา แต่ก็ไม่ได้พูดเกินจริง คุณต้องการจับกุมฉันทันทีที่คุณมา แต่ฉันอยากจะดูว่าคุณมีสิ่งนั้นหรือไม่ ถึงเวลาทำแล้ว เฉินปิงไม่คุ้นเคยกับพระที่รีบบังคับใช้กฎหมายคนนี้ คนเหล่านี้ทั้งหมดจะต้องเป็นสมาชิกของตระกูลโอหยาง ท้ายที่สุดแล้วตระกูลโอหยางเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดในเกาะเทพยา และพ่อของโอหยางหอวู่เฟิงก็เป็นเจ้าของเกาะ นี่ทำให้คนรับใช้ของตระกูลโอหยางดูหยิ่งผยอง คุณกล้าหาญมากคุณกล้าดุเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของเกาะเหยาเสินด้วยซ้ำดูเหมือนนะว่าคุณจะไม่รู้กฎของเกาะเหยาเสินเลย ผู้นำของห้าฮีโร่หัวเราะเมื่อเขาเห็นเฉินปิงและครอบครัวโอหยางดึงเขาแบบนี้ ลุกขึ้น หากไม่มีพวกเขาดำเนินการตอนนี้มัคคนายกผู้บังคับใช้กฎหมายเหล่านี้จะไม่ยอมปล่อยเฉินปิงไป แน่นอนว่ามัคคนายกบังคับใช้กฎหมายหลายคนขมวดคิ้วและล้อมรอบเฉินปิง ไม่มีใครบนเกาะเหยาเซินกล้าพูดกับพวกเขาแบบนี้ แต่เฉินปิงเผชิญหน้ากับมัคคนายกบังคับใช้กฎหมายหลายคนโดยไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย ผู้ชายคนนี้เป็นเภสัชกรคนใหม่บนเกาะเหรอ เขาไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ด้วยซ้ำ คุณยังกล้าดูถูกแม้แต่สังฆานุกรบนเกาะ นี่ยังไม่ขอตายอีกเหรอ เกาะเทพยาแห่งนี้มีนามสกุลว่าโอหยาง คนเหล่านี้ล้วนมาจากตระกูลโอหยาง รอดูความตื่นเต้นได้เลยคราวนี้จะมีเภสัชกรมากมายบนเกาะนี้ คงจะมีคนเกเร ทุกคนเห็นว่ามัคคนายกบังคับใช้กฎหมายหลายคนกำลังจะโจมตีเฉินปิง ทำมันทุกคนต่างยินดีและซ่อนตัวเพื่อดูความสนุกสนาน แต่นี่ทำให้นายแมวตกใจกลัว เขาพาเหมียวเหมียวไปที่เกาะเหยาเซินมาระยะหนึ่งแล้วแน่นอนว่าเขารู้กฎบนเกาะ ฉันรู้ด้วยว่ามัคคนายกผู้บังคับใช้กฎหมายเหล่านี้ไม่สามารถถูกยั่วยุได้ พวกเขาทั้งหมดเป็นสมาชิกของตระกูลโอหยาง มัคคนายกหลายรายเขาเพิ่งมาถึงเกาะและไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ ฉันหวังว่าคุณจะมีพวกมันเยอะๆ ดังที่นายแมวพูดเขาได้นำสมุนไพรและของมีค่าทั้งหมดที่เขามีติดตัวออกมา เขาต้องการติดสินบนคนเหล่านี้เพื่อไม่ให้โจมตีเฉินปิง แต่มัคคนายกในชุดสีเขียวเพียงแค่เหลือบมองเขาและกระแทกมิสเตอร์เมี่ยวลงกับพื้น ผู้เฒ่าคุณปฏิบัติต่อเราเหมือนขอทานและคุณต้องการส่งผ้าขี้ริ้วมาให้ฉันไหม มัคคนายกชุดเขียวพูดอย่างหงุดหงิดมาก เฉินปิงขมวดคิ้วช่วยนายเมี่ยวเงยหน้าขึ้นมองมัคคนายกผู้บังคับใช้กฎหมายอย่างเย็นชาแล้วพูดว่านอกจากรังแกผู้อ่อนแอแล้วคุณจะทำอะไรอีก วันนี้ฉันจะสอนบทเรียนให้คุณและแจ้งให้คุณทราบว่าแม้ว่าคุณจะเป็นก็ตาม สุนัขยับยั้งไว้มากกว่านี้ ให้ตายเถอะคุณกำลังมองหาความตาย นักบวชซิงยี่โกรธมากและต้องการดำเนินการกับเฉินปิง หยุด ด้วยเสียงตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยว ร่างหนึ่งก็โผล่ออกมาจากอากาศ ฉันเห็นคุณแล้วอาจารย์ เมื่อเห็นบุคคลนั้นมามัคคนายกผู้บังคับใช้กฎหมายหลายคนก็คุกเข่าลงทันที ปรากฏว่าโอหยางหอวู่เฟิงอยู่ที่นี่ นายน้อยของตระกูลโอหยาง ท่านอาจารย์โอหยาง เมื่อห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟางเห็นโอหยางหอวู่เฟิง พวกเขาก็เข้าหาเขาด้วยใบหน้าที่ประจบประแจง ลูกชายของเจ้าของเกาะเหยาเซินไม่มีใครกล้ารุกรานเขาบนเกาะเหยาเซินแห่งนี้ โอหยางหอวู่เฟิงไม่ได้มองดูห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟางและมัคคนายก แต่เขามองไปที่เฉินปิงแล้วถามว่า สหายลัทธิเต๋าเฉินคุณโอเคไหม ฉันสบายดี เฉินปิงส่ายหัว เป็นเพราะวินัยที่ไม่ดีของเราผู้ใต้บังคับบัญชาของเราจึงเกือบจะทำให้สหายลัทธิเต๋าเฉินขุ่นเคือง ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำให้เพื่อนนักพรตเต๋าเฉินโกรธมาก โอหยางหอวู่เฟิงสุภาพอย่างยิ่งกับเฉินปิง บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แค่ลงไปตามทางลาด ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเฉินปิงก็รักษาเสี่ยวเฟิงและกลายเป็นแขกของราชวงศ์เซี่ยว เซียวหยวนชานพูดเป็นการส่วนตัวว่าเขาต้องการปกป้องเฉินปิง ยิ่งไปกว่านั้นเฉินปิงยังมีโทเค็นของเสี่ยวหวงเชาอยู่ในมือตราบใดที่โอหยางหอวู่เฟิงไม่โง่เขาจะไม่รุกรานเฉินปิง ท้ายที่สุดแล้วราชวงศ์เซี่ยวเป็นกองกำลังที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันตกโดยคิดเป็นเกือบหนึ่งในสามของพื้นที่อิทธิพลของภูมิภาคตะวันตกเพียงอย่างเดียว เกาะเทพโอสถขนาดเล็กสามารถเปรียบเทียบกับราชวงศ์เซี่ยวได้อย่างไร ทุกคนสับสนเมื่อเห็นโอหยางหอวู่เฟิงสุภาพกับเฉินปิงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่านักบวชผู้บังคับใช้กฎหมายที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นและห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟาง ทั้งห้าคนดูน่าเบื่อและเหลือเชื่อ พวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เฉินปิงเป็นเพียงนักบวชระดับหกในอาณาจักรความทุกข์ยาก โอหยางหอวู่เฟิงจะสุภาพขนาดนี้ได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าเฉินปิงมีพลังมหาศาลอยู่เบื้องหลังเขา เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟางก็เหงื่อออกบนหน้าผากของพวกเขา นายแมวก็มองเฉินปิงด้วยความตกใจในขณะนี้ เขาไม่เข้าใจเฉินปิงจะทำให้นายน้อยแห่งเกาะเทพยามีความเคารพได้อย่างไร คุณต้องรู้ว่าเกาะเทพยาตั้งอยู่ในสถานที่ห่างไกล และเฉินปิงไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน เกิดอะไรขึ้น ชายทั้งห้าคนนี้รังแกชายและหญิงและวิ่งอาละวาด ฉันเพียงก้าวเล็กๆเพื่อหยุดพวกเขาแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามัคคนายกผู้บังคับใช้กฎหมายเหล่านี้จะจับกุมฉันและขังฉันไว้โดยไม่ถามคำถามใดๆ เฉินปิงพูดอย่างใจเย็น แน่นอนว่าโอหยางหอวู่เฟิงรู้จักตัวละครของห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟาง และเขาพยายามรังแกพวกเขาเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถทำสิ่งต่างๆให้กับตระกูลโอหยางได้ดังนั้นเขาจึงเมินเฉย แต่ตอนนี้ทั้งห้าคนทำให้เฉินปิงขุ่นเคือง และโอหยางหอวู่เฟิงก็ไม่สามารถแกล้งทำเป็นไม่เห็นมันได้อีกต่อไป ไอ้สารเลวคุณไม่ต้องการรุกรานใครคุณกล้าที่จะรุกรานเพื่อนนักพรตเต๋าเฉิน เขาเป็นแขกผู้มีเกียรติของราชวงศ์เซี่ยว อาการป่วยของเจ้าชายเซียวได้รับการรักษาโดยสหายนักพรตเต๋าเฉิน เจ้าชายเซียวได้พูดไปแล้วใครก็ตามที่กล้ารุกรานสหายนักพรตเต๋าเฉินจะถูกฆ่าอย่างไร้ความเมตตา โอหยางหอวู่เฟิงตะโกนใส่ห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟางด้วยความโกรธ เมื่อชายทั้งห้าคนนี้ได้ยินว่าเฉินปิงรักษาเจ้าชายเซียวจริงๆและกลายเป็นแขกผู้มีเกียรติของราชวงศ์เซียว พวกเขาก็ตกใจมากจนคุกเข่าลง ในที่สุดทุกคนก็เข้าใจว่าทำไมโอหยางหอวู่เฟิงจึงสุภาพกับเฉินปิง พระภิกษุระดับที่หกในอาณาจักรความทุกข์ยาก ปรากฏว่าเฉินปิงมีเสี่ยวหวงเชาอยู่ข้างหลังเขาดังนั้นแน่นอนว่าเขาต้องสุภาพ คุณเฉินพวกเราตาบอดและสมควรตาย ห้าวีรบุรุษแห่งหนานฟางคำนับอย่างสุดกำลัง มัคคนายกบังคับใช้กฎหมายก็ตัวสั่นไปทั่วทั้งตัวและหวาดกลัวมาก หากพวกเขารู้ว่าเซียวหวงเชาอยู่ข้างหลังเฉินปิง และมอบความกล้าหาญให้พวกเขานับร้อย พวกเขาก็ไม่กล้าโจมตีเฉินปิง ไม่ต้องพูดถึงการดุพวกเขาแม้ว่าฉันจะตบพวกเขาสองครั้งพวกเขาก็ไม่กล้าขยับ สหายนักพรตเต่าเฉินถ้าคุณไม่ระบายความโกรธคนเหล่านี้ก็พร้อมช่วยเหลือคุณแล้ว โอหยางหอวู่เฟิงชี้ไปที่มัคคนายกผู้บังคับใช้กฎหมายและวีรบุรุษทั้งห้าแห่งหนานฟางคุกเข่าอยู่บนพื้นแล้วพูด กล่าวอีกในหนึ่งเฉินปิงสามารถทำให้คนเหล่านี้ตายเมื่อใดก็ได้ด้วยประโยคเดียว แต่เฉินปิงสามารถเข้าใจได้ว่าโอหยางหอวู่เฟิงหมายถึงอะไร เขาไม่ต้องการให้คนเหล่านี้ตาย เหตุผลที่ฉันพูดแบบนี้ก็เพื่อให้เฉินปิงเผชิญหน้าต่อหน้าสาธารณะมากพอ เฉินปิงเดินลงไปตามทางลาดแล้วพูดว่า ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ซะฉันหวังว่าฉันจะสามารถควบคุมเขาได้มากกว่านี้ในอนาคต เฉินปิงไม่ได้ดำเนินการใดๆไม่ต้องพูดถึงการฆ่าคนเหล่านี้เลย แน่นอนฉันจะควบคุมคุณอย่างเคร่งครัดหลังจากที่ฉันกลับมา โอหยางหอวู่เฟิงพยักหน้า จากนั้นโอหยางหอวู่เฟิงก็พาทุกคนออกไป บรรดาผู้ที่อยากเห็นเฉินปิงถูกเกลี้ยกล่อมแต่เดิมต่างก็มารวมตัวกัน เนื่องจากเฉินปิงสามารถรักษาความเจ็บป่วยของเจ้าชายเซียวได้ เขาจึงต้องมีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยม หลายคนต้องการให้เฉินปิงช่วยในการรักษา และพวกเขาก็เสนอรางวัลมากมาย คนอื่นอยากใกล้ชิดกับเฉินปิงและสร้างความสัมพันธ์ ท้ายที่สุดแล้วเฉินปิงมีเสี่ยวหวงเชาอยู่ข้างหลังเขาการสามารถเป็นเพื่อนกับเฉินปิงก็เหมือนกับการพึ่งพาต้นไม้ใหญ่ เมื่อเห็นความโกลาหลเฉินปิงก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะและทำได้เพียงรีบจากไปพร้อมกับหลิวรูหอยานและมิสเตอร์เมียว เฉินปิงพานายเหมียวและเหมียวเหมียวไปที่บ้านของเขาโดยตรง